วันเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready?
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้น้องไบรท์จะพาคุณผู้ชมไปออกกองที่โรงเรียนสตรีศรีน่าน พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
วันเดือนวันเดือนปี ชักกระตุก ชักกระตุก
ค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ น้องไบรท์ไบรท์จากเรื่องเล่าเช้านี้ อ่านปากนะคะ น้องไบรท์ไบรท์จากเรื่องเล่าเช้านี้ ได้รับสิทธิพิเศษให้มาเป็นพิธีกร รับเชิญในการมาออกนอกรอบที่โรงเรียนสตรีศรีน่านค่ะ วันนี้นะคะไบรท์พิธีกรรับเชิญจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของสตาฟชมรมเชียร์ ว่าเขารู้สึกยังไง พร้อมแล้วตามไบรท์ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อออมค่ะ
ออมอยู่ฝ่ายอะไรคะ
ฝ่าย section ค่ะ
ฝ่าย section นะคะ ความรู้สึกที่ได้เข้ามาที่โรง ชมรมเชียร์นี้มีความรู้สึกไงบ้างคะ
ออมรู้สึกภูมิใจค่ะ
ภูมิใจอย่างเดียวเหรอคะ
ตื่นเต้นตื้นตันมากเลยค่ะที่ได้ทำชมรมเชียร์นี้
มากเลยค่ะ ความรู้สึกสำหรับการซ้อมน้องวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ภูมิใจค่ะน้องทำได้ดีมากค่ะ
อยู่ sec อะไรคะ
Sec 7ค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงน้อง sec 7ไหมคะ
น้อง sec 7เป็นน้องที่น่ารักมากเลยค่ะ
คำพูดอันนี้นะคะ ก็ไบรท์ก็อยากจะพูดสองคำพอแล้วค่ะว่า นะคะจากสำเนียงของนาง แปลว่าเยี่ยมยอดค่ะ เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ ไปค่ะคนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอรบกวนการทำงานนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไม้ครับ
น้องไม้ น้องไม้อยู่ฝ่ายอะไรคะ
ฝ่ายศิลป์ครับ
ฝ่ายศิลป์เหรอคะ รู้สึกยังไงคะที่ได้เข้าร่วมชมรมนี้คะ
ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากที่ได้
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ของการเชียร์ของโรงเรียนครับ
ค่ะสำหรับความรู้สึกของการซ้อมน้องวันนี้น้องไม้ได้เห็นน้องซ้อมใช่ไหมคะ
ก็เห็นบ้าง
เห็นบ้างใช่ไหมความรู้สึก สำหรับสแตน
ก็รู้สึก perfect ขึ้นทุกปีครับ รู้สึกมัน สมบูรณ์แบบ
ค่ะ ขอบคุณน้องไม้มากเลยนะคะ พูดดีมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับฝ่ายต่อไปนะคะ เราจะไปหาฝ่ายนี้อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมไบรท์ถึงใส่หน้ากาก เพราะว่าไบรท์ต้องการซ่อนความสวยค่ะ เพราะว่าฝ่ายนี้สวยมากแล้วแต่ไบรท์สวยกว่านะคะไบรท์ไม่อยากให้เขาดูด้อยกว่านะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตามไบรท์มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบุตรค่ะ
น้องบุตร น้องบุตรอยู่ฝ่ายอะไรคะ
อยู่เทคนิคค่ะ
ฝ่ายเทคนิค ฝ่ายเทคนิคการทำงานคือต้องทำยังไงคะ
อ๋อ ก็ต้องคิดโค้ดทำโค้ดค่ะ แล้วก็
น้องบุตรระแวงอะไรหรือเปล่าคะพี่ก็มาดีนะคะ
คะคำถาม
คำถามค่ะ ฝ่ายเทคนิคทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
อ๋อ ก็คิดโค้ดค่ะ แล้วก็ คิดโค้ดค่ะ
อ๋อคิดโค้ดนะคะ คิดโค้ดค่ะ แล้วความรู้สึกสำหรับชมรมเชียร์นี้น้องบุตรคิดว่ายังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ มีความสุขดีค่ะ
มีความสุขดีนะคะ แล้วก็ความรู้สึกต่อน้องวันนี้เรามีการซ้อมน้องใช่ไหมคะ น้องบุตรมีความรู้สึกไงกับน้องบนสแตนบ้างคะ
อ๋อ ก็ตั้งใจซ้อมดีค่ะ ให้ความร่วมมือดี
ถ้าให้10 ดาวน้องบุตรให้กี่ดาวคะ
อืม 9.5 แล้วกันค่ะ
9.5 อีก 0.5 ไปไหนคะ โอเคนะคะ 0.5 ไปเที่ยวเล่นนะคะ ขอบคุณน้องบุตรมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีฮะท่านผู้ชมฮะ อาจจะสงสัยว่าทำไมไบรท์เปลี่ยนไปนะคะ ตอนนี้ไบรท์ปลอมตัวอยู่ในผู้ชายนะคะ แค่แบบเก็บผมนิดหน่อยก็ไม่เห็นแล้วครับตามละครไทยอะครับ คือตอนนี้ครับไบรท์จะไป สัมภาษณ์นะฝ่ายหนึ่งฮะที่ไบรท์ต้องปลอมตัวนี่เพราะว่าฝ่ายนี้คือเป็นผู้ชายทั้งฝ่ายเลยฮะไบรท์จะเป็นผู้หญิงได้ฮะ เดี๋ยวเขาจะตกหลุมรักไบรท์เอานะคะ โอเคนะคะ ตามไบรท์มาเลยฮะ ฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะเอ้ยว่าไงเพื่อนเอ้ย
อันนี้กูต้องแกล้งไม่เห็นมึงใช่ไหม
อะไรเนี่ยฮะ
เออไม่ทันละมา
ฮะสวัสดีฮะ สวัสดีฮะ ค่ะ สวัสดีฮะ ชื่ออะไรฮะ
ชื่อคนครับ
เดี๋ยวไม่รอไม่ก่อนสิฮะ ชื่ออะไรฮะ
ชื่อคนครับ
โคนเหรอฮะเฮ้ยโคนเพื่อนเรา เพื่อนนายนะเว้ย เฮ้ย ว่าไงเฮ้ยแบบประสบ
เออเฮ้ยว่าไง
เฮ้ยคนเออคนอยู่ฝ่ายอะไรฮะ
อยู่ฝ่ายสถานที่ครับ
ฝ่ายอะไรนะครับ
สถานที่ครับ
ฝ่ายสถานที่ฮะ ฝ่ายสถานที่นี่มีหน้าที่ทำอะไรบ้างฮะ
ก็ ยกของ อยากทำอะไรก็ทำครับ
อ๋ออยากทำ
ช่วยฝ่ายคนอื่น
อยากทำอะไรก็ทำช่วยฝ่ายคนอื่น เอ้ยคน เฮ้ยคนนายว่าวันนี้ซ้อมน้องนายเห็นไหม
ไม่ได้อยู่ครับ
ผมไม่ได้อยู่เหรอฮะแต่คิดว่าน้องเป็นไงน้องปีนี้เป็นไงบ้างฮะ
น่ารักครับ
น่ารัก
น่ารัก
ฝากถึงใครเป็นพิเศษบ้างฮะ
อยู่วะ นั่นนะครับ
เขาแล้วก็มีประเด็นหัวพาดข่าวเนี่ยที่ร้อนแรงประตำประเด็นนี้นะฮะคือแบบเขาบอกว่า MC สันทนาการปีนี้นะฮะ MC สันทนาการปีนี้แบบโหสวยมากเลยฮะแบบกระชากใจชายหนุ่มโอ้โหฝ่ายสถานที่แบบโอ้ยเราเห็นเราก็เฮ้ยเราตะลึงมากเลยคนมีความรู้สึกไงบ้างฮะ
เฟรมเวอร์เหรอ
ไม่ใช่ฮะอีกคน
เออเฟรมเวอร์ก็สวยดีนะกู
ไม่
เห็นกูยังปลื้มใจเลยสุด
อีกคนนึงฮะอีกคนที่แบบ ตัวเล็กๆที่น่ารักหน้าคล้ายใหม่ดาวิกาฮะ
ชมพู่
ไม่ใช่ฮะ ที่แบบเอ้ยที่แบบหน้าตาแบบน่ารักจิ้มลิ้มตัวเล็กๆหน่อยฮะขาวๆแบบ หน้าตาคล้ายๆแบบ
คงไม่มีแล้วนะ
หน้าคล้าย
มีอยู่สองคน
หน้าคล้ายใหม่ดาวิอ๋อใหม่ดาวิกาเขาว่าไงคะ
เออก็น่ารักดีน่ารักดีครับ
น่ารักดี น่ารักน่ารักแค่นี้เหรอฮะ ฮะไปแล้วเฮ้ยเพื่อนแบบฮิปฮอปอะแบบใช่ไหมเอ๊ะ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  สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อ
mentor พลอยค่ะ
mentor พลอย
mentor ลูกเกดค่ะ
mentor หญิงค่ะ
ค่ะสามคนนี้นะคะอยู่ฝ่ายอะไรคะค่ะ
อยู่ฝ่ายสันทนาการนะคะ อยู่แผนกหลีดป่วงค่ะ
อยู่ฝ่ายสันทนาการนะคะ อยู่แผนกหลีดป่วงค่ะ
อยู่ฝ่ายสันทนาการค่ะตำแหน่ง hand coach ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะน้องกันติมาอยู่ฝ่ายอะไรคะ
อยู่ฝ่ายสันทนาการค่ะ
ฝ่ายสันทนาการสาขา
สาขาหลีดป่วงค่ะ
ขอถามความรู้สึกนะคะกับการเข้าร่วมชมรมนี้รู้สึกกันยังไงกันบ้างคะ
เป็นความรู้สึกที่ตื้นตันใจ
มองกล้องค่ะมองกล้อง
เป็นความรู้สึกที่ พลอยพูดไม่ออกค่ะพลอยรู้สึกดีเหลือเกิน
โอเคค่ะต่อค่ะ รู้สึกยังไงกับชมรมเชียร์คะ
ลูกเกดคิดว่า มันทำให้ลูกเกดดู strong ค่ะ มัน elegant
แต่หน้าพี่ลูกเกดไม่ active เลยนะคะตอนนี้
พี่อย่ามาสตรอเบอรี่ใส่เพื่อนๆค่ะ
เป็นเสื้อพลอยค่ะใช่ไหมเออ ยุ่งเลยค่ะ น้องรู้จักมารยาทไหมและที่บอกว่าอะไรอ่ะไปรับลูกแล้วระวังมีคนมารับลูกก่อนหมายความว่าไง ฮะ พี่บอกเลยอยู่วงการเนี้ยไม่นานหรอกทำแบบเนี้ย พี่จะไม่ยอม
ไม่ไหวแล้วนะคะ
ใจเย็นนะคะอันนี้เหมือนเขาจะดูทุกตอนเลยนะคะทุกตอนทุก chapter ทุกตอนทุก chapter นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะรู้สึกไงคะ
Well สำหรับฉันนะคะฉันคิดว่า สำหรับทีมฉัน คือทุกคนในฝ่ายสามัคคีดีรู้จัก รักและ มีความปรองดองกันค่ะได้รู้จักคนมากขึ้นมีคนรัก เอ๊ะ คนรักใคร่ปรองดองกันมากขึ้นค่ะสำหรับหญิงนะคะหญิงก็คิดว่า ก็ดีค่ะดี
ค่ะไบรท์ขอจัดหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นคะ
เมื่อกี้ก็ตบกันนั่นแหละค่ะ
น้องไม่เอาหรอคะ
พี่จะคิดว่ามันเป็นการแสดงค่ะเพราะอย่าลืมว่าเขาคือพลอย
บาน
โอเคค่ะก่อนจากไปนะคะมีอะไรจะพูดกับชมรมนี้ขอ3คำค่ะ โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ นี่คือ 3 คำนะคะสำหรับ mentor
แล้วเดี๋ยวก่อนนะคะขอฝากอะไรสักอย่างค่ะ
พลอย
ขอฝาก3คำเหมือนกันค่ะ
ขอ 28 คำสำหรับ mentor ลูกเกดค่ะ
3คำค่ะ ดูเบอร์นะคะ พ่อโทรมาค่ะ
<laughs> สำหรับนะคะดิฉันก็อย่าลืมติดตาม The Face Thailand ทางช่อง 3 นะคะ เวลา 17:15 น.ค่ะ
3 คำค่ะ 3 คำ
อ๋อค่ะ ดู The Face ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมอกครับ
หมอกอยู่ฝ่ายอะไรคะ
อยู่สวัสดิการครับ
สวัสดิการหน้าที่ของสวัสดิการคืออะไรคะ
คือทำอุปกรณ์เชียร์และดูแลอาหารการกินของน้องครับ
ค่ะ แล้วความรู้สึกของหมอกที่มีต่อชมรมเชียร์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รักในชมรมเชียร์นะครับ ชมรมเชียร์ทำให้เกิดความสามัคคีสนุกสนานและเฮฮาครับ
ค่ะ แล้วความรู้สึกต่อน้องในวันนี้นะคะ คิดยังไงบ้างคะกับการซ้อมน้องในวันนี้
น้องทุกคนน่ารักมากครับ ตั้งใจซ้อม
มีอะไรจะบอกถึงน้องมองกล้องด้วยค่ะ
ผมรักน้องๆทุกคนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะโอ้โหจุกในความรักเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณน้องหมอกมากค่ะ ค่ะคุณครูคะวันนี้นะคะ เป็นการซ้อมชมรมเชียร์นะคะ วันที่2คุณครูมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ คุณครูบอกว่าควรจะซ้อมอีก2 วันนะคะ โอเคค่ะ ครูบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ความรู้สึกของคุณครูต่อชมรมเชียร์และแปลอักษรเป็นไงบ้างคะ คุณครูบอกว่าตอนนี้คุณครูไม่มีอะไรในหัวเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูไม่คิดจะพูดหน่อยเหรอคะ ดูเหมือนครูจะไม่พอใจอะไรบางอย่างนะคะ คือ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราว่าเราไปสัมภาษณ์ฝ่ายต่อไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ จากรุ่นพี่อาวุโสเชียร์8นะคะ มาให้คำแนะนำกับน้องเชียร์9ในตอนนี้เราจะไปสัมภาษณ์พี่เขากันค่ะ ตามไรมาค่ะ สวัสดีค่ะ แหม
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่ทรายค่ะ
พี่ทรายค่ะจบแล้วค่ะไปแล้ว
ยังค่ะน้องสวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทรายอยู่ฝ่ายอะไรคะ
อยู่ฝ่ายสวย เอ้ย อยู่ฝ่ายสันทนาการค่ะ
ค่ะ ไปกันเถอะค่ะ ยกกองกลับกันเถอะค่ะโอเคยังไม่จบค่ะ
จบแล้วใช่ไหม
ค่ะ ความรู้สึกของพี่ทรายสำหรับชมรมเชียร์ค่ะ พี่ทรายรู้สึกยังไงคะ
สำหรับ ก็พี่รู้สึก สำหรับชมรมเชียร์นะคะมีมาทั้งหมด 9 ปีนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชมรมเชียร์ก็เป็นตั้งแต่ประมาณเชียร์6เชียร์7ค่ะ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำเพื่อโรงเรียน เพราะว่าชมรมนี้มีจุดประสงค์เพื่อโรงเรียนค่ะ ทุกคนถึงแม้จะอยู่หลาย ๆ ฝ่าย แต่ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันที่ทำเพื่อโรงเรียน แล้วก็มีความรู้สึกรักและผูกพันกับชมรมนี้มาก ๆ ค่ะ
ค่ะ <coughs> นะคะถ้าสำหรับการซ้อมน้องในวันนี้นะคะ พี่สายรู้สึกยังไงบ้างคะการซ้อมน้องในวันนี้อะไร
อ๋อวันนี้นะคะ พี่รู้สึกว่าน้องม.4 ปีนี้ได้ท่าไวมากค่ะ จริง ๆ ค่ะ แต่ก็ไม่เปรียบเทียบกับปีไหนเพราะว่าน้องเก่งทุกกันทุกปีค่ะ น้องก็มีการ พัฒนามากขึ้น พี่คิดว่าน้องเนี่ยคงจะสนใจในชมรมเชียร์ในการแปลอักษรของเราก็เลยแบบ active ตัวเองขึ้นมาเพื่อแบบจะรับท่าซ้อมท่าไคลแม็กซ์อะไรพวกนี้ก็ทำให้น้องรับท่าไวแล้วก็น้องมีความแบบ entertain กับพี่ๆด้วยค่ะ น้องน่ารักมากทำให้แบบเป็นกำลังใจให้พี่ๆในการทำงานต่อไปค่ะ เพราะว่าเมื่อน้อง entertain มีความสนุกสนานกับพี่ๆ MC พี่ก็จะมีกำลังใจในการ เป็นในการพูดในการสอนน้องมากขึ้นค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์ตรงเนาะใช่น้องน่ารักค่ะ ปีวันนี้สำหรับปีนี้วันนี้ด้วยค่ะ
จบแล้วโอ้โห
ใช่ค่ะ
ก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์มาค่ะว่า MC ปีนี้สวยเกินหน้าเกินตาทุกปีนะคะ คือก็เลยอยากจะถามว่าพี่ทรายมีความคิดเห็นยังไงอะไรอย่างนี้
พี่คิดว่ามันคือข่าวโคมลอยค่ะ คือว่าพี่ว่า MC ปีก่อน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 นู้น ทุกปีรวมกันนะคะ ไม่ว่าจะกี่ปีอ้าวปีที่แล้วอ่ะ อย่าง MC ปีที่แล้วก็สวยกว่า MC ปีนี้ประมาณ 92.85 ตลบจริง ๆ ค่ะน้อง พี่ว่าเป็นข่าวโคมลอยน้องอย่าเครียดเลยนะคะสำหรับข่าวลือนี้
ค่ะแต่ว่าเขายืนยันมาแล้วนะคะว่าสู
น้องตื่นค่ะน้อง
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ทรายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะ
น้องเป้ สวัสดีค่ะ รู้ความรู้สึกของน้องเป้ในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็คือถ้าเอาจริง ๆ ก็ รู้สึกเบื่อเบื่อเพราะว่าอยู่ sec หนึ่งใช่ไหมครับ A1คือไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะรอเพลงอื่นๆ
ค่ะ
ก็ทำเต็มที่ครับ
ทำเต็มที่นะคะ ค่ะ แล้วสำหรับที่ว่า MC ปีนี้สวยมากเป็นพิเศษ น้องเป้มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
สวยครับ <laughs> แต่พี่เฟรเมอร์สวย
และอีกคนล่ะคะได้ข่าวว่าสวยแบบสวยมากเลยสวยอลังการมาก น้องมีความคิดเห็นว่ายังไงคะ
ใช่เหรอครับ
เราคิดว่าเราไปทำสัมภาษณ์คนอื่นกันต่อเถอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อไอค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ไอค่ะ
ทำใส่กล้องเถอะคะ
ไอนะ
ค่ะ น้องไอซ์คะ ความรู้สึกของน้องไอซ์วันนี้นะคะ เกี่ยวกับการได้เข้ามาร่วมชมรมเชียร์เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ พี่ๆเป็นกันเองแล้วก็พี่ MC ปีนี้สวยน้อยกว่าไอซ์นะคะ
ไบรท์ว่ามันจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจริงนะคะสำหรับน้องคนนี้ เพราะส่วนตัวไบรท์คิดว่า MC สวยมากนะคะค่ะ ความรู้สึกน้องไบรท์น้องไอซ์มีแค่นี้เหรอคะ
ขอบอกว่ามันเยอะกว่านี้อีก ผู้ชายก็โอเคนะก็หล่อ
ชอบใครเป็นพิเศษไหมคะบนสแตนนี้
อ๋อเขาบอกว่าชอบพี่แทมมี่ พี่แทมมี่น่ารักมาก
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะไบรท์จะต้องขอเตือนแทมมี่นะคะ ให้อยู่ห่างน้องไอซ์ไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวแทมมี่เองนะคะค่ะ ค่ะ ผู้โชคดีรายต่อไปนะคะ คนนี้เป็นคนที่ไบรท์มองมานานมากแล้ว ตามไบรท์มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจ๊อบครับ
เข้ามาใกล้ๆไมค์หน่อยสิไม่ได้ยินเหรอ
ชื่อจ๊อบครับ
ฮะ
จ๊อบครับ
อะไรนะ
จ๊อบครับ
อุ้ยค่ะน้องจ๊อบน้องจ๊อบอยู่ sec อะไรคะ
Sec 8ครับ
ความรู้สึกน้องจ๊อบของการเข้ามาแบบมาร่วมชมรมในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับ
สนุกอย่างเดียวเหรอ
ก็ดีครับพี่สตาฟก็น่ารักดี
โอ๊ยใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็ทุกคนครับ
แล้วค่ะว่า MC ปีนี้สวยมากน้องจ๊อบมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ MC ผู้หญิงอะค่ะ
ก็ดีครับ ดีน่ารักดีครับ
ถ้าเลือกได้ในชมรมนี้คิดว่าแบบโอเคกับใครมากที่สุดตอบดีๆนะจ๊อบ
เพื่อนๆครับเพื่อน
อ๋อเพื่อนๆนะคะน้องจ๊อบบอกว่าเพื่อนๆนะคะโอเคแล้วคำถามสุดท้ายนะคะเป็นคำถามที่ไบรท์ต้องการจะรู้เองน้องจ๊อบมีแฟนหรือยังคะ
ๆยังครับ
อ๋อชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
ตัวเล็กน่ารักครับ
แบบ ก็รู้กันทุกคนแล้วนะคะว่าจ๊อบชอบผู้หญิงตัวเล็กน่ารักนะคะใครที่ไม่ใช่แบบนี้นะคะใส่หัวออกไปนะคะโอเคนะคะจบนะคะขอบคุณน้องจ๊อบมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ ทำหน้าที่อะไรในชมรมเชียร์คะ
อ๋อเป็นประธานชมรมครับ
ประธานชมรมเหรอคะ
ครับ
ประธานชมรมขอถามความรู้สึกของการทำงานวันนี้รู้สึกไงบ้างคะมองกล้องค่ะมองกล้อง
วันนี้ section มา เยอะดีครับ ก็น่าจะพร้อมสำหรับเชียร์9ของเรา
ค่ะ พร้อมจะรับไบรท์เป็นภรรยาอีกคนไหมคะ
บอกเอาละพอละ
ทำไมอ่ะไบรท์ไม่สวยตรงไหนเหรอคะ
เยอะแล้วครับ
ได้ยินไหมคะเขามีเยอะแล้วนะคะสาวๆคนไหนที่สนใจเขานะคะ อะไรลิกละลีอะไร ท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะเวลา 22:35 น.ดิฉันได้มาอยู่ตรงที่อาคาร 6 หรืออาคาร 80 ปีโรงเรียนสตรีศรีน่านภาพข้างหลังของดิฉันคือการทำงานของคณะชมรมเชียร์และแปลอักษรรุ่นที่ 9 นะคะตอนนี้นะคะทุกคนกำลังตั้งใจทำงาน วันนี้ดิฉันได้มาเผยแพร่ความรู้สึกของคณะชมรมเชียร์และแปลอักษรรุ่นที่ 9 ว่าเขามีความภาคภูมิใจมากแค่ไหนสำหรับไบรท์นะคะ ไบรท์ต้องบอกได้เลยว่าไบรท์รู้สึก elegant และ strong มากกับการมาสัมภาษณ์ในครั้งนี้และวันนี้ดิฉันน้องไบรท์ไบรท์จากเรื่องเล่าเช้านี้กับภารกิจพิเศษสัมภาษณ์สตาฟชมรมเชียร์และแปลอักษรครั้งที่ 9 ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะ อุ้ยลืมเสียงไม่มีไมค์ไม่มีมารยาทเลยนะคะถ่ายรายการอยู่นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ไว้ไว้ ไว้ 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 ไม่ว่างซะแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปออกกองกันที่โรงเรียนสตรีศรีน่าน พร้อมแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ไบรท์ไม่โอเคค่ะทุกคน ไบรท์ช็อกอยู่ สวัสดีค่ะ พี่ยุทธและท่านผู้ชมนะคะ น้องไบรท์นะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ จาก ที่ราบสูงนะคะ
หวานเดือนหวานเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready? โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้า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 โหล Are you ready?
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you? I think so.
ชักกระตุก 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 Are you ready? Hey! What's the man? What's the girl? What's the man? ชักกระตุก What's the man? What's the girl? Yeah. Oh yeah.
Duh.
ชักกระตุก
Wow.
ชักกระตุก Why? Why? ชักกระตุก
Okay.
Are you ready?
The end.